หน้าไหม้
ไม่จาก ไม่จากอะไร กลางสนามบินเลยทุกคน
มัวซัวมากไม่ใช่ นี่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 เอามือค้ำเอามือค้ำเอามือค้ำตรงนี้
เนี่ยก็เธอใกล้มากเนี่ยเธอดูดิ มันใกล้มากเธอ อืมจะโดนหำอีกแล้ว ชมเราบ้างเลยเธอเห็นปะ
เออเออเขาชมเธอ
ที่เรา คือที่เน็กไปพูดในรายการคือเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะ
ชอบน้องมินมาก
ชอบ
จริง
แล้วน้องเน็กหายไปไหนอะอันนี้อะทุกคน
ก็ไลฟ์คู่กันใช่ไหม
อันนี้คือไลฟ์คู่กันคือเพจเน็คมีนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาชื่อเราออกแล้วเราจะลบเพจนี้
อุ้ยบอกว่าอะไร
จริง
มีคนเดียวเลยจ้าชื่อ
อืมมีคนเดียวไปเลยจ้า แล้วไม่แล้วเราก็จะลบเพจลบเพจทิ้งอ่ะ
ทุเรศว่ะ
เราก็ไม่เราจะไม่เสียดายเพจเลย
อืม
สวัสดีทุกไม่ไม่ไม่ จับจับ
ไม่ใช่
เธออย่าเอามาใกล้ดิเราเสียวบึ๊ก
เอาตัวเอาตัว ซิว่าเสียวยังหนู ซิว่าเสียวยังหนู
เสียว
อุ้ยขอบคุณดาวสำหรับทุกคนที่ให้มาแล้วก็สำหรับทุกคนที่ยังไม่ให้แต่
ให้มาแล้วก็ทุกคน แต่กำลังจะให้
แต่กำลังจะให้
ก็ทุกคนก็ไปไปไปเติมดาวมา เพื่อที่จะให้เราถึงแม้จะยังไม่ให้ แต่ถ้าให้
เดี๋ยวก็ให้
ก็ขอบคุณมาก
ใช่
นะต่อไปเพจเราจะไม่ไลฟ์ขายของแล้ว เพราะว่าไลฟ์ขายของโดนปิดกั้นโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
ใช่
Facebook นี่ค่ะทุกคน Facebook ส่วนตัวครับ คือแบบปิดกั้นหนักไป
มีน่ะ ทุกคนอ้าวถ้าพูดก็พูดเลยนะ
เออ
เน็กก็พูดเองเลยว่าโอ้เธอ
อืม
ถ้าเธอไปทะเลใส่ชุด อะไรแบบนี้ถ่ายลงปกติเธอไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่
เออ ไม่ ไม่ต่ำกว่าหมื่น
อืม
ใช่
อันนี้
แต่
สี่พันหก
เออ ใช่แต่มันมันก็เลย มันก็เลยรู้สึกว่าปาด Facebook ยิ่งของเน็กนะ
เท่าไหร่
บางทีปกติของเน็กก็ไม่เท่าของมีนอยู่แล้วไง แล้วพอคราวนี้พอมันโดนปิดกั้นห้าร้อยหนึ่งพันอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคน ทุกคนไปไป
เอ็นดูนอน
ไป เอ็นดูน้องไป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 ออกจากไลฟ์สดเนี้ยไปแบบ
โอ้ยลิ้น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 เออติดอ่าง
ไปติดตาม Facebook น้องด้วยสิไปไปติดตาม
ติดอ่างติดอ่าง
Facebook น้องด้วยนฤพลใหญ่อิ่มอ่ะทุกคน Facebook ส่วนตัวก็เล่น
รอ รอปั่นวิวเพลงมืออื่นไอซิงเกิลพร้อมไผ่เออยี่สิบห้านี้
ทำหน่อยๆก็ยันเขาจับบะผู้ใดคือเว่าจังสี่ตีปากซะมาเนาะ
ซิมี่ไข่โอ้ยแม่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 
แม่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 
แม่แม่พรแม่พรแม่พร
แม่จ้าแม่แม่บอกลาเนี่ยคือรอรอแบบธรรมศาสตร์แม่มากกันนะแม่แม่ตาถึง ถ้าคนดูครบหนึ่งพันเรา เรา
เน็คนฤพลจะแก้ผ้าโชว์กลางสนามบินภูเก็ต
เอาที่ ทุกคนว่าผมกล้าเปล่าล่ะ
ก็ลองดูสิคะ
เขาลองดูสิคนดูครบหนึ่งพันเมื่อไหร่ผมแก้ผ้าเลย จริง ผมจะแก้ผ้าตรงนี้ เอาจริง ผมเคยทำเล่นที่ไหนล่ะ
เน็กแม่ เน็กแม่มาช่วยเพื่อนขายกล้วยทอดแล้วเหรอฮ่าฮ่าร้องวันนั้นพี่นี่ตกใจเลย
โอ้ น้องบิ๊กน้องบิ๊ก น้องบิ๊กน้องบิ๊กน้องบิ๊ก น้องบิ๊ก
โอ้ยน้องมีน่ารักสวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า จะโดยระบอนี่นี่เขาพูดเป็นภาษาอ่าภาษาภาษาสวยจะโดยแปลว่ากินข้าวหรือยัง
จะโดยละบอ ครับ โอ้ยจริงมา
เอ๊ะจ้าโดยเหลา
ทุกคนค่ะเราก่อนที่เราจะกลับ ไปสู่กรุงเทพมหานคร
อืม อืมอ๋อถ้าฟิลถ้าถ้าฟิลเตอร์เข้าหน้าเราเราต้องเป็นแบบนั้นเลยนะ
ใช่
เราต้องแบบอืม อืมอ่ะ ผู้ชายแบ๊วๆ <laughs> ชอบเน็คมีนมากค่ะเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ชอบเน็คมีนละอาพี่ชอบน้องมินมากค่ะอ้าวแล้วคือเน็กอยู่ไหน
ก่อนที่เราก่อนที่เราจะกลับไปกรุงเทพเราก็อยากจะเล่าในเรื่องของ เอ่อความทรงจำดีๆนะคะ
นะครับ
ที่พวกเรามาเที่ยวเกาะพีพี ที่มาเที่ยวภูเก็ตกันในทริปนี้นะคะ ก็ดูแลอำนวยความสะดวกด้วยอันดับแรกเลยคือนะคะ สายการบินเวียดเจ็ตนะคะ
อ่า
ก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ ถัดมาคือ ทัวร์ท่องเที่ยวทะเลใต้
อ่า
มาที่นี่ต้อง เที่ยวกับที่นี่เท่านั้นคือ Love อันดามันค่ะทุกคน
เลิฟ อันดามัน ครับ
และตอนนี้นะคะ Love อันดามันมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆ
อืม
one day trip นะคะ นั่นก็คือเที่ยวหนึ่งวันเนี่ย
อืม อืม
หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
กว่าบาท
ก็คือมันเป็นโปรโมชั่นของเขาอยู่ตอนนี้นะครับทุกคน
เป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นอยู่ค่ะเที่ยวหนึ่งวันพันห้านะคะ
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
ลองเข้าไปดูในเพจเขาได้นะคะ Love อันดามันนะคะ เป็นเป็นหัวใจสีฟ้าๆนะคะ
ใครมา
แล้วก็ อำนวยความสะดวกในเรื่องของที่พักจาก Marina Gallery
โอ้ ยเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักผมเป็นเจ้าของ
นะคะจาก คุณเบียร์ด้วยคุณเบียร์เพื่อนแล้วนะ
<laughs> เพื่อนรักด้วยนะ เพื่อนรักด้วยนะ
จากเบียร์นะคะ เบียร์ก็น่ารักนะคะบาง
อ่าเบียร์พร้อมพงษ์
บางไม่ใช่
อ๋อ
บังเอิญอายุรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะสำหรับผู้บริหารหรือว่าเจ้าของ
ใช่
เจ้าของโรงแรมมารีนา
เจ้าของโรงแรมหลายสาขาด้วยนะครับทุกคนค่รับ
นะคะ ใช นะคะ ก็น่ารักมากดูแลดีดุดดุดเพื่อนสนิทนั่นแหละ
นครศรีธรรมราช
ดุดญาติมิตรนะคะแล้วก็
แล้วก็อะไรอีก อะไรมังกี้มังกี้
ถัดมาคือ Blue Monkey บนเกาะพีพีนะคะก็นอนหลับสบายมาก
อืม ครับผม ก็คือเรามาเราไม่ได้เสียเงินนะทุกคนเพราะว่าถ้าให้มาแล้วเสียเงินก็ไม่มีเงินมากันหรอกง่าย
โอ้ยหาความรักความเมต
ๆเออ อย่าสิว่าพวกเฮาแบบว่า อย่าสิหาว่าพวกเฮามีเงินน่ะใส่เงินซื้อรุ่ยซื้อร่ายไปเที่ยวบุญเที่ยวพี่ได้จริงๆบ่มีเงินหรอกครับอืมนะครับที่ไปเหนือคือแบบว่าอยากอย่างน้อยๆให้เป็นของขวัญวันเกิดเขาล่ะ
อย่างอย่าง
นะ
หนึ่งแต่อีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งที่ไปเหนือคือแต่ละที่ที่เราไปพักคือมันมันไม่ใช่มันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ
เฮ้ย
อย่างที่บอกว่าอย่างที่เราไปแต่ละที่ก็ไม่ถึงพัน
เอาเก้าร้อยห้าสิบ
เฉลยเหรอ
เออเฉลยได้ไหม
<laughs>
เก้าร้อยห้าสิบอยู่อันนั้นอ่ะคนละ
เออแปดร้อยเก้าร้อยแค่นั้นเอง
เออใช่แค่นั้นแหละครับ
อันอันนี้ที่น่านนะคะที่ไป
ชอบความเรียลทุกอย่างแบบไม่ต้องปรุงแต่ง
ค่ะแต่ตอนนี้แต่งนะฟิลเตอร์นะตอนนี้ใส่ฟิลเตอร์อยู่นะ
อ๋อแต่บางทีแต่ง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 ใช่ใช่ใช่อันนี้คือปลอมอยู่อันนี้คือปลอมอยู่คือหน้าสดคือเออพังไม่ไหวแล้วแม่
ปลอมอยู่ เพราะว่าขอบตาคือแบบ
อืม
หน้าก็คือแบบ
ใช่
ดำแดดมาหมดแหละ
คือตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
เพิ่งไปส่องรูปมามีความอิจฉามากอิจฉาอ๋อไปเที่ยวใช่ไหมใช่ทุกคนน้ำทะเลกำลังสวยค่ะ
อิสา ตาร้อนใช่ไหมล่ะทุกคน
นี่มินไปอ่านมาแล้ว คนที่รับแพ็คสบู่เนี่ยเป็นเป็นแบบไม่ดี
อ่า ไม่ดีอ่ะบล็อก
ใช่บล็อก
บล็อกไปเลย
เฮ้ยทำอะไรมา
คนที่แพ็คสบู่อ่ะอันนี้พี่พึกพี่พึก
มามามาพี่พึกพี่พึก
พี่พึกเข้ามาพี่พึกเข้ามาหน่อยพี่พึก
และนี่คือพี่พฤกคะ
พี่พึ่ กพี่พึก
ครับ ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมทริป แล้วก็ทริปนี้พวกเราก็ได้เพื่อนใหม่พี่ใหม่มา
ความรู้ด้วยความรู้ด้วยความรู้ด้วย
เยอะมาก และพี่พึกคือคนน่านด้วย ซึ่งเราก็คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวประมาณสัก
สักประมาณอีกแปด
อีกห้าเดือน <laughs> เออนานไป
<laughs> อีก
ประมาณ
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ใช่ค่ะเร็วๆนี้เราอยากจะ
เร็วๆเร็ว
ไม่ไกลนี่
พากันเดินทางไป
ใช่
ไปหาน่านอีก
ไปหาน่าน
ไปที่น่านอีก
ไปหาพี่พึกไปหาพี่พึก
ใช่ เพราะว่าพี่พึกเป็นคนน่านพี่พึก พี่พึกทำค่ายอาสาด้วยใช่ไหมคะที่น่าน
ๆใช่ครับ
อ่ะทำแค่จังหวัด
อืมเป็นค่ายเพลงนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวต่อยความ
เออเดี๋ยวเผื่อไปอีสานเลย
ได
อืมไร้สาร
ก็ถ้าพี่พึกได้ไปอีสานก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
อ๋อ
พวกเราก็ยินดีต้อนรับ
อ๋อพี่มีแฟนยังอ่ะ
อ้าว
เอาละหางานให้พี่กูแล้ว
ตอบถามตอบใช่
หางานให้มาสุรินทร์ครับ
พี่พึกพี่พึกแล้วแล้ว
พี่ไปสุรินทร์เดี๋ยวผมพาไปขี่ช้าง
เออ
แล้วผมก็ยังไม่เคยขี่เลยช้างอ่ะขี่ช้างจับตั๊กแตนดิ
ขี่ช้างจับอะไร
เออ
กำลังจะถามไม่ได้ถามอะพี่ค่ายอาสาทำทำแค่จังหวัดน่านไหมคะ
เออเออ
หรือว่าทำแบบมีโอกาสไปที่จังหวัดไหนก็ไปไปเปิดค่ายอาสาที่นั่นหรือเปล่า หรือว่าประจำอยู่ที่นั่นเลย
ก็ผมไปทั้งประเทศลาวนะ
อ๋อไปลาวด้วยเหรอ
ใช่ตอนที่เขื่อนแตกไปสองรอบ
อืม เลิศ
หุยนี่มีแฟนๆจากลาวเยอะมากเลยนะคะ
เลิศนะเลิศนะเลิศ
ใช่ใช่
ใช่สบายด
ใช่สบายดีนะ
ี
แฟนๆจากลาวอยู่ไหมวันนี้นะคะก็
เคยไปที่อัตตปือ
อัตตปือ
ใช่ใต้สุดของลาวเลย
หรอ พี่พี่ไปลาวกี่รอบแล้ว
อ่าสี่ครั้งแล้วครับชอบประทับใจผู้คนที่นั่นวิถีชีวิตเขาเรียบง่ายดี
ใช่
อุ้ยอุ้ย
ถ้าเราคุยกันได้อาหารก็กินได้เหมือนกัน
เขาบอกว่า พี่พึกหน้ายักษ์อุ้ย
พี่พี่น่ารัก
ได้อ๋ออันนี้เขาพิมพ์แบบนั้นเลยเหรอเขาต้องพิมพ์แบบนั้นเลย
ใช่ เขาพิมพ์แบบนี้แสดงว่าเวลาเขาพูดเขาจะพูดว่า
อ๋อเขาบอก
พี่พึ่งน่ารัก
เอา
ไหนอ่านว่าไงวะ
นี่นี่เนี่ยพี่นี่นี่เนี่ยชื่อเฟซเนี่ยพี่จำมาดิ
พี่พึ่งน่ารัก
อ๋อ
คุณนุ่นนะครับผมคุณนุ่นนี่
นี่ไงคนเราพี่พี่พี่ชาว
เออเนี่ยสปปลาวพี่น้องสปปลาว
สปปลาวสบายดีนะคะ
ผมเคยไปครั้งแรกผมงงกับเขาแบบว่าอะไรนะตำจอกชนแก้วเขาบอกว่าชนแก้วนะ
เออ
จริงๆชนแก้วคือตำจอกนะ
ใช่
ก็ไม่รู้
ก็ ทำไม แล้วยังไงไปหาจอกมาหรืออะไร
ก็เขาก็ยกข้ามขวดมาดิชนแก้ว
ไปหา <laughs> อะไร เขาก็พูดอยู
ฮะ เอาเราก็ทำของเราไป
่ เราก็สัมภาษณ์พี่ก่อน
เอ้าสัมภาษณ์พี่เราก็เปิดรูปอยู่ข้างล่างไงเราก็ไม่ได้
สบายดีครับหวาน
อ๋อ
ไม่กวน
อยากไปประเทศ
สบายด
เลย
ลาวีมากเลยประทับใจที่นู่นธรรมชาติดีน้ำตกสวยงาม
เห็นไหมสวัสดีค่ะ
ใช
สบายดีนะคะ
่
สบายดีทุกคนเลยนะคะ ก็นี่แหละ คุยกันไว้คร่าวๆแล้ว แล้วก็ มีโปรเจกต์อะไรนะ คลิปท่องเที่ยวเหรอ เน็คมีนจะมาแล้วเหรอ
อ่า
ฝากชีวิตไว้กับพี่พึกเหรอ
บอกเลย อ่า
<laughs> กดดันกดดัน กดดันพี่พึกทางอ้อม
เฮ้ย พี่เขาบอกว่าเปิดแมสหน่อยครับพี่พึกอ่ะคุณนุ่นอ่ะคุณนุ่นคุณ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 
คุณนุนุนะนุอะไรอ่านชื่อ
ดูคนก่อน
ใช่ใช่
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยโห โดนดิโดน
คิมิโนโตะปะคิมิโนโตะปะ
คิมิโนโตะดิเอาดิตายดิ
คิมิโนโตะนะ
เจอพี่ผมตกไปแล้วนี่อ๋อยาใส่แว่นอีกมาที่นี่ใส่แว่นอีกมานี่อุ้ยคือแบบ
เพจอะไร อุ้ยพูด ฟิลเตอร์เข้าฟิลเตอร์
อุ้ยฟิลเตอร์เข้าหน้าด้วย
หน้าใจเหมือนคน
ฟิลเตอร์
เอา
เอาหน้าเอาหน้า
กินเหล้าเลย
เออเพจอะไรคะชื่อเพจ
เอาหน้าเข้าไป
เที่ยวไทยไม่ไปก็อยู่บ้าน
อ้า
เที่ยวไทยไม่ไปก็อยู่บ้านครับไอ้น้อง
ว อ๋ออ๋ออ๋อ
ต่อไปจะไปเที่ยวลาวบ้างนะครับรอ
เออรอเปิดนี่ไง
เออเนี่ย เที่ยวลาวไม่ขาวก็ดำมากนี่นี่เป็นไงล่ะ
F เอฟซี ฝั่งลาวเด
เอ้
อขอบ้ใจเด้อนี่ไงสบายดี
ยพี่น้องสปปลาว สบายด
ลาวี
อ๋อชื่อออนค่ะโอเค
สบายดีชื่อออนอ๋อ
หล่อมากละสันไปตามเพจไอเดอร์พี่น้อง
เออ ซึ่งยังก็เอาอีกตัวหนึ่ง
เที่ยวไทยไม่ไปก็อยู่บ้าน
อา
เขาเขาพิ่มพ์ได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ได้ได้ได้
พิมพ์อะไรพิมพ์ได้
เออบาง
อืม แล้วเพจผมก็จะเปิดเป็นคู่แข่งพี่พึกเร็วๆนี้
อุ้ย ว่าชื่อเพจว่า
เที่ยวลาวไม่ขาวก็ดำมาก
<laughs>
ตากแดดไง ไปแบบตากแดดจะไปแบบตากแดดหรือใส่แบบนี้
เอาแบบ เออเออเอออ๋อก็มีอยู่สองอย่างแหละถ้าไม่ขาวก็คือดำมาก
อะไรประมาณนี้เออ เออ ไม่ขาวก็คือดำมากก็มีสองอย่าง
<laughs> ลาพี่พึกมาทำอะไรวะเนี่ยงงไปหมด
ไม่
แต่ว่า ถ้ามีโอกาสถ้าแบบเข้าเปิดประเทศแล้วอยากไปลาวใต้
อ่า
รวมถึงเหนือเลยอ่ะอยากไปแบบนั้น
เหรอ
ด้วยอ่ะ
ภายในวันเดียวเลยเหรอ
ให้ ก็ไปกับแน็กกับ
ไป
นี่ไง
พวกเราตกลงหมดแหละทริปทริปเดินทางท่องเที่ยวอ่ะพวกเราแบบว่า
อืม
คือขอสักเดือนแบบเอาให้หนำใจเลยอ่ะ
หนึ่งเดือนเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
อื
ว้าวว้าวว้าว
มสวัสดีจ้าน้องฮักทั้งสองคนติดตามมากครับผมขอบคุณมากครับ
ได้โอเคเอาไม่รบกวนไม่รบกวนพี่พึกแล้วขอบคุณมากค่ะพี่พึ
ขอบคุณมากครับพี่พึกครั
ก
บ
ไปตามได้นะเที่ยวไทยไม่ไปก็อยู่บ้านค่ะเป็นเป็น
อะไรวะ ใช่ เที่ยวไทยไม่ไปก็อยู่บ้าน
พี่พึกของเราก็จะพาเดินทางไปนั่นมานี่ไปนี่มานู่น
ใช่
ฝากหน่อยนะครับ
เดี๋ยว
ไว้เจอกันบ๊ายบาย
ครับผม
ไป
อ่าทุกคนออกไปให้หมดเลยไปกดไปกดพี่พึกก่อนนี่
เอา อย่าเขาจำได้เขาจำได้อยู่ก่อน
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจได้ มาใต้นะคะอยู่สุราษฎร์ค่ะ
เที่ยวลาวธรรมชาติงามใช่
บ้าไปแล้วคุยกันแป๊บเดียวมองไม่เห็นแล้วตัวเนี้ย
ขอร้อง นะ
มันมีผู้ชายใน TikTok คนหนึ่ง เข้ามาบอกไอไอครับถ่ายรูปผู้สาวไอลงดูดูได้ครับผมมักครับ <laughs> ผมก็เลยแบบถ้าเขาดูอยู่นะ นะทุกคนตัดไปลิงลงลง TikTok หน่อยทุกคน
อืม
ผมผมขายนะครับรูปพวกนี้ผม
เอ้ย
<laughs> เนี่ยให้ดูแค่นี้พอ จริงทักมาส่วนตัวเลยถ้ากล้านะ
พี่มีหนูอกหักเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่ะ สาวชนขี้เหงาเอาแต่ใจ
สาวชนอ๋อไม่ใช่อันอันนั้นเนี่ยเจ้าพลอยเอ้าสาวชนอกหักเหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ นางเห็นพี่พึก
โอ้
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้เหรอ
เนี่ย เอฟ ซี เน็คมีนเป็นอย่างนี้กันหมด
เป็นอย่างนี้คือแบบเจอใครแบบ
มีมีผัวไม่มีผัวเลยเวลามีเวลามีผู้ชายหล่อๆมาโสดหมด
เออ มีผู้ชายมา โสด
โสดหมดทุกคน
บ้าบอบ้าบอคอแตกไง
เลิกกับผัว
อ้าวใครยังโสดส่งดาวมาครับ
<laughs> เยี่ยมจับมือจับมือ
นี่นี่นี่เอานี่นี่
จับมือเยี่ยมเยี่ยม
พี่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 น้องน้องเล็กใช่ปะชื่อพี่น้องเล็กเออพี่น้องเล็ก
พี่อะไร พี่พี่น้องเล็กน้องลุน้องรักน้องรัก
ส่งมาห้าสิบดวงครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เจ้ามาโมทารานอมเป็นดาวห้าสิบดวง
เรื่องจริง ทุกคนทุกคนอย่าส่งอย่าส่งอย่าส่งละครับ อย่าส่งกู้เงินแล้วก็อย่าส่งรับสมัครคนแพ็คของมานะคะเพราะว่ามันเป็น อะไรที่ ไม่โอเค
ก็อยาก
มันเป็นธุรกิจลูกโซ่
เออใช่แต่ว่าก็อยากให้ทำอยู่แหละถ้ามันเป็นธุรกิจของตัวเองอ่ะถ้าสมมติว่ามา
แต่รู้เธอรู้ไหมว่าพอคนที่สมัครเข้าไปอ่ะ เขาจะเรียกเก็บค่าอุปกรณ์
อ้าว
ก็คือต้องโอนเงินไปก่อน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไม
เราถึงรู้สึกว่าไม่ชอบตอนแรกก็คิดว่าแบบ จะช่วยกันอยู่ไหนคะอยู่สนามบินภูเก็ตค่ะทุกคนเราก็จะขึ้นเครื่องตอนสองทุ่มเท่าไหร่ไม่รู้สองทุ่ม กว่าๆนู้นเลย
สองทุ่มแปดสิบ
อุ้ยไม่เอาฟิลเตอร์จริงมา
สวัสดีค่ะพี่มีน
สวัสดีค่ะ
พี่เน็กพี่มีนค่ะ ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยอยากอ่านมาก
เจ็บมากอ่ะไม่ได้อกหักมานานไม่ชินโอ้ยนี่จริงจังมะเนี่ยโอ้สาวชนจริงจังว่ะ
เจ็บมากอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอันนี้จริงจังหรือเปล่าวะ
แล้วก็ร้องไห้ไปมันเป็นสีสันของชีวิตจริงๆคนเรามันก็ต้อง
อยากไปหามากอยู่ใกล้หอน้องสิบนาทีเสียดายมากอ่ะ
คนเรามันก็ต้องมีแบบ happy บ้างแล้วก็ อกหักบ้าง
อืม
อะไรบ้าง
อืม มีโอกาสมาเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะเน็คมีนว้าวว้าวว้าวไปเลยปะล่ะมันใกล้ๆนี่พี่ชายพี่ชาย
พี่ไม้พี่ไม้
กุ๊ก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 
ในตาอย่างงี้ไหมถ้าเปิดประเทศล่ะเราจะมาไปเที่ยวประเทศลาวเนี่ยขอแฟนคลับสักคนสักคนนำทางให้เรา
อ๋อ โอ้ยจะไปพี่นี่เรียกมาเข้าเลยนะเนี่ยพี่ไม้อันนี้คือพี่ชายของพวกเราทั้งสองคนที่น่ารักมากนะครับคิดถึงน้องอ๋อ
เออเดี๋ยวนะ มา
อุ้ยทำไมกูอ้วนจังล่ะ
อุ้ย
ก็อ้วนไงทำไมอ่ะ เขาบอกว่าอ้วนแล้วมาทำไมถามหน่อยเหอะ
ฝากเพจด้วยนะครับ
เพจอะไรอ่ะ
เออ
ทุกคนใครติดตามมีนมาก็จะเห็นแหละว่ามีนก็จะอยู่
เนี่ย มินไปเคยไป
คู่กัน
อืม
ฝากฝากเพจด้วยนะครับ
เพจอะไรเน็คมีน
ฟาราซีรีส์ไทยแลนด์ครับ
เย้เทพลาพิพิมพ์ยังไงสะกดให้เขาไป
คือสะกดยากชิบหาย
ใช่สะกดยากมากเลยนะ แต่ก็ฝากฝากด้วยนะครับ
อินดี้มาก ครับผม
ฟาราฟิลี่ไทยแลนด์ค่ะก็เป็นเพจที่พาไปเที่ยวนั่นแหละทุกคน
ฟาลาเฟลี่ ครับ อันนี้ก็
นะคะทั่วไปดูดูใครก็ได้จริงๆแล้วแต่คือก็ไปกด
คน
sub ไว้หน่อยละกัน
เออกดทิ้งทิ้งไว้เผื่อมีคลิปดีๆมาให้ดู
อีแล้วมึงตีกูครับ
โอ้หนักอ่ะโอ้โอ้มันเซ็นเซอร์เองนี่เมื่อกี้อุ้ยทำไมเซ็นเซอร์ได้เองเลย
เซ็นเซอร์เอง มีระบบเซ็นเซอร์ในตัว
จริงปะ
มึงจะเซ็นเซอร์กูฮับเอ้ยมึงจะตีกูฮับเนี่ย
อ่ะโอ้โห
เซ็นเซอร์ได้เลย
ด่าคำอื่นก็เซ็นเซอร์ปะ
ใครออก
โอเคยังไงก็ฝากน้องสองคนด้วยแล้วกันนะครับ
ใคร
โอ้ย
ผมอยู่ในรุ่นที่แก่แล้วต้องฝากเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะ
เออเออ
แต่ยังไงก็ฝากเพจพี่ด้วยนะ
ทำไมดูเป็นคน ฟาราฟิลี่ค่ะนี่แหละก็จะเห็นพวกเราวนกันไปวนกันมาอยู่
ฟาลาฟิลี่ เออเออโอ้
โอ้ย
โอ้ยอย่าไปต่อยพี่ดิ แก่ๆแล้ว
ตีกันอุ้ย พี่ไม้
เชียงใหม่หนาวแล้วมาแอวกันอุ้ยแต่เชียงใหม่โควิดเยอะกับเจ้าว่าจะไปอยู่นะเจ้าตอนนั้นนะเจ้า
เอาเหนือแล้วหนึ่งเหนือมาแล้วแม่ยังไงเจ้ายังไงเจ้าเอาอู้เหนืออู้เหนือเจ้า
อืม ก็ว่าก็ว่า ก็ก็ว่าจะขึ้นไปอยู่เจ้า
แน็กแน็กแน็ก
ยังไงยังไง
แต่ว่า
บอกว่า เอฟ ซี เราอีกหน่อยหาที่ท่องเที่ยวให้รอให้เราหน่อยคือถ้าเปิดประเทศเนี่ย
เอา ได้เลยครับ
น่าจะไปเยือนแล้วก็ทำเป็น อี พี หลายๆ อี พี นะผมว่า
อืมอืมเมื่อไหร่ที่เปิดประเทศนะ
ชื่อ
ใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะเนี่ย
ครับ ใครที่อยู่ประเทศลาวนะครับทุกคนครับ อ่า
เอาไปเอาแค่ประเทศลาวเหรอเอาทุกที่แหละ
ใช่ใช่ใช่พี่
อ่าประเทศไทยด้วย
เอออ่า อ่าอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมเตรียมเงินของท่านไว้นะครับแล้วก็โอนเข้าบัญชีพวกเราเลย
ก็
ไม่ใช่ให้เขาแนะนำที่เที่ยวมา
ก็บาง
ขอแบบทุกคนคะ ขอแบบที่เที่ยวที่แบบคนยังไม่ไปเยอะอะ
ใช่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 
มีคือพวก
ไม่อยากไปที่เป็นแลนด์มาร์ค
พวกเราสองคนไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อย
ไม่อยากไปที่เป็นแลนด์มาร์คว่างั้นเถอะ
ไม่อยากเออไม่อยากไปที่ที่คนไปแล้ว
อืม เออ
แต่ว่าที่ลาวพี่ชอบข้าวจี่ปาเต๊ะตอนนี้
ก็อยากไปนำเสนอในมุมที่คนยังไม่ค่อยเห็น เหรอ
ใช่ข้าวจี่ปาเต๊ะ
ข้าวจี่ปาเต้คืออะไร
ขนมปังที่ ยาวเท่าแขนอ่ะถามเขาดิ
โอ้ว้าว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 มาสุราษฎร์ค่ะ
ติดตามพี่มานานขอบคุณค่ะนครพนมค่ะเดี๋ยวจะไปให้หมด้เลยเดี๋ยวจะไปให้หมดเลยเพียงแค่ท่านโอนเงินมาจะไปให้หมดเลย
โอ นครพนม ใช่เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องค่ากินค่าอยู่อาศัยนะครับผมเราจะนำเงินของทุกท่านไปใช้ในทางที่เกิดอบายมุขมากที่สุดนะครับ
ผิด
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเบียร์
พูด เล่น
<laughs> ซื้อเหล้า อะไรครับ
น่าเกลียดมากไม่น่ารอดเลยสโลแกนหรือแบบ
อืม
คอนเซปต์ของของอันนี้ก็คือ
อืม มาทะเลหมอกบ้านสิงห์
ไม่ดูนานคิดถึงมากเลยส่วนมากดูแต่
อ๋อบ้านลีนะอื ม
story ไอ จ
ไอเจ้าพ้าว
ี
ผมไม่เห็นพี่ดู story ผมเลย
เออเอาพี่ดีโอ้โหโอ้โห
ฮะ แล้วเป็นยังไง
โอ้โหเลย
ใครอ่ะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้พี่พี่เขาชื่ออะไร
ไม่รู้
อ๋อพี่กำนันอู้แสดงว่าก่อนเป็นกำนันนี่ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนนะ
ไม่รู้นะอันเนี้ยช่วยไม่ได้ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
เอ้าเธอกำนันมาจากผู้ใหญ่บ้านนะคะ
รอรับเค้กจากพวกเราสองคนด้วยนะคะน้องบิวน้องต้นหอมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะน้องแนว ขอบคุณ
ตอนนี้สีเคสเนี่ยจืดมากเลยอ่ะ <laughs> ทุกคน มันแบบมันจืดชืด
คือแล้วคือ
ชืด ก็คืออยากได้ใหม่ อยากได้เคสที่แบบว่าอ๋อ สามารถแบบจ่ายรายเดือนได้ด้วยตัวเองอ่ะทุกคนเพราะว่า
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
<laughs> มีเคสโทรศัพท์รุ่นนี้ไหม ทัวร์ธรรมะครับนอนวัดอู้น่าสนใจนะเธอเออเรายังไม่เคยไปอุ้ยเอาเลยเหรออุ้ยเอาเลยดิ โอ้สวดมนต์แล้วภาวนาแล้วหนึ่งสวดมนต์แล้วภาวนาแล้ว อะไร ให้เราทำด้วย
ซ้อม
นะโม
พนมมือทั้งนั่งสมาธิพอเลยมา
อ่ะ
มานั่งสมาธิพร้อมกันมา
มาดิ
ลงมือมา
มาดิ
เฮ้ยเอาฟิลเตอร์ข้างหน้าเราก่อน
เอา
โอเคไหม ซ้อมซ้อมเผื่อเผื่อไปทริป
ซ้อมทิพย์นั่งสมาธิปะ
สวดมนต์
ซ้อมทิพย์นั่งสมาธิเหรอ เราก็เหนื่อยอะเธอ
ซ้อมซ้อมนั่งสมาธิทิพย์
เราทำไมต้องทำกับเธอด้วย
ห้าหกเจ็ดแปด
พวกเรานั่งสมาธิไม่ได้หรอกพวกเรามันเด็กกระโปรง จริงพวกเรามันเด็กกระโปรง
อะไรนะ เด็กกระโปรง
มันนั่งสมาธิไม่ได้
ไม่สามารถอยู่นิ่งได้
เรานั่งได้แต่ตอนเราบวชอะเอาจริง
เกิน เจ็ดนาที
เน็กเน็กนั่งได้แต่ตอนเน็กบวชเพราะว่าตอนนั้นมันอยู่ในยูนิฟอร์มไง
ยูนิฟอร์มพระพระสงฆ์
ยูนิฟอร์มบังคับยูนิฟอร์มพระสงฆ์บังคับพอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเป็นร่างทรงอีกร่างหนึ่ง
ส่งพลังมีพลัง
ใช่ พอมันมีร่างทรงอีกร่างหนึ่ง
นั่งสมาธิได้
แนะนำที่เที่ยวไอ้ที่เที่ยวมา
โอ้ และนี่คือที่เราไปนะครับ
เดี๋ยวผมให้เขาไปเอา
อุ้ยพี่พึกแล้วแล้วหนูอยากได้วิดีโออ่ะ
และนี่คือที่เราไป และนี่คือที่เรา
เออ
วิดีโอที่ลอยน้ำอ่ะ
ไปเลย
เอาคอมมาเปล่า
โอ้ นี่เลย
มันต้องเก็บในคอมอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เออเดี๋ยว AirDrop ให้เดี๋ยว AirDrop ให้
คือที่เราไปสุดยอดมากเลยนะครับน้ำใสๆจนเห็นข้างล่างอะครับผม
พี่พึกนี่แหละเป็นคนบินโดรนให้ เดี๋ยวเราจะไปหล่อยคลิปจากพี่พึกมาโพสให้ทุกคนได้ดูกัน นะคะ
บนราชธานีหนาวแล้วค่ะ
โอ้โห
จำปาสัก
คนคนมาติดตามเป็นร้อยเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ
เหรอ
้ขอบคุณครับขอบคุณครับมากเลย
เย้ เห็นมาแฟนคลับเน็คมินน่ารักต่อทุกคนเสมอ
อยากให้มาเที่ยว อยากให้มาเที่ยววัดภู จำปาสักที่ปากเซจังหวัดลาว
วัดภูจำปาสักทำไมต้องเป็น
เออ
พวกเราแสดงว่าพวกเราดูหน้าตาดูเป็นเด็กธรรมะธรรมโม
อ่ะเพลงปากเซเราก็มีนะทางนั้น
เป็นเด็กแบบ มี อ่ะ หลงรักสาวปากเซ
เขาไม่เปตังเราเขาไม่เปดาวเราชีวิตนิกมีนต้องเศร้า
ทำไมเหตุ ต้องเศร้าชีวิตเน็คมีนต้องเศร้าอุ้ย
เพราะผู้สาวปากเซอุ้ยอุ้ยมีคนส่งไมค์ให้อโล
อุ้ย พี่อังคณางพี่พี่พี่นุกนิกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อโลหนึ่งสองสามสี่ ดาวนี่ คุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณครั้งที่หนึ่งโตดดังปึงเพราะว่ามันไม่ท้อ
ครั้งที่หนึ่ง เรามาไม่ปะ ผมไม่
มาไหว้พระอู้ยังในจังส่วนแต่เขาแต่วัดแท้
ขอบคุณ เออ ไม่เอาวัดได้ไหม
โอ้ยเธอ
น่าเนาะ
ก็เข้าวัดหน่อย
ไม่ใช่ก็ไปวัดอยู่แต่ว่าแบบ
เอาจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวเน็กจะพูดให้ฟังเรื่องวัดเรื่องโบสถ์เรื่องอะไรสถานที่แบบโบราณอย่างเงี้ย นางเป็นคนกลัวผี แล้วนางไม่เข้าขนาดปราสาทศรีขอรภูมิ
ปราสาท
ฟัง ปราสาทศรีขอรภูมิบ้านเน็กนะครับบ้านเกิดเน็กเลยศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทที่มีทับหลังสวยที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดนะครับแต่ทับหลังจริงๆไม่ได้อยู่ที่ปราสาทนะนะครับเก็บไว้ในอ่า เก็บไว้ในอุทยานอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับผมแต่ผมถามว่าเธออยากไปไหมปราสาทศรีขอรภูมิตอนนั้นคบกันแรกๆแล้วไปบ้านเราครั้งแรกๆอ่ะไปไหมปราสาทศรีขอรภูมิคนมาถ่ายรูปเยอะนะนักท่องท่องเที่ยวถ้าผ่านคือต้องแวะ ไม่อ่ะ ผมนี่แบบ ไม่อ่ะแบบไม่คิดเลยนะ
พี่เบลล่าส่งดาวยี่สิบดวงให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาเขาใหญ่จ้า
กลัว ไปอันนี้ไปอันนี้ค่ะ
มาเขาใหญ่จ้า
ไปอันนั้นอันนั้นชื่อถ้ำอะไรนะคะถ้ำย่าอะไรนะย่า
ยะโม
ไม่ใช่ ถ้ำย่าอันนั้นน่ะที่เขาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอ่ะ ที่เราไปกัน
ใช่ครับเน็กอยู่ศรีขอรภูมิ
ก็น่ากลัวอยากไปแล้วอ่ะ
แหม
พอแล้วได้ไหมแบตจะหมด
ไม่ได้ อิจฉาคนไปเที่ยวจัง จุ๊บเราก่อน <laughs> ดี เราบอกให้ชาร์จไงเราบอกให้ชาร์จเยอะๆ
เธอที่ชาร์จแบต
เอ้าทำไมเขาชวนเราไปมอเตอร์เวย์วะ
<laughs> น้อย
<laughs> เอาล่ะ โอ้
มันอาจจะผ่านก่อนนั่นแหละมอเตอร์เวย์อาจจะไป
อ๋อ ผ่านมอผ่านมอเตอร์เวย์ไปขึ้นเครื่องที่
สุวรรณภูมิแล้วก็ไปนอร์เวย์
สุวรรณภูมิ อ่ะเนี่ยเราเข้าใจผิดตรงไหน
อืมถูกแล้วใช่ใช่ใช่
พี่นุ่งนิกใช่ไหมเมื่อกี้ เออนึกว่าชวนไปมอเตอร์เวย์พี่นุ่งนิก
อืม
งงไปหมด
ใช่อืม
โอเคเดี๋ยวแบตเธอจะหมดแล้วนะ อยู่ชุมพลบุรีจ้ารู้จักแต่บ่เคยไปจ้า เอฟ ซี จากลาวค่ะขอบคุณหลายๆครับมาบัตรตรงไหมแมนครับผมถูกต้องแล้วครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวแบตมีนโอ้เดี๋ยวแบต
<laughs> ขอไปชาร์จแบตก่อนนะ
ไปเอาไปเอาภาษาไหนมา
<laughs> เหนือไงเจ้า
เดี๋ยวแบตมีนจะหมด
เจ้า
เดี๋ยวแบตแบตมีนจะหมดเจ้าเดี๋ยวมีนจะได้ไป
เจ้า เหมือนสุพรรณ เหมือนสุพรรณ
อย่าไม่ยุ่งกับเราดิ
เขาไม่เหนือขนาดนั้นค่ะคนเหนือมโน
เราจะพูดปิดไลฟ์เองเราจะพูดปิดไลฟ์เอง เดี๋ยวแบตมีนจะหมด ไม่มี
สามพัน
ไป
สุพรรณ
เหรอมันนครปฐมเหรอ
สุพรรณสุพรรณ อ้าวสามพันนครปฐมเหรอ
เดี๋ยว
ไม่รู้ใครมั่วใคร
เดี๋ยวมีนนี่เดี๋ยวมีนเหนือเลยตัวนี้เหนือจ๋าๆเลยเดี๋ยวมีน
เอาใครเป็นคนเหนือใครเป็นคนเหนือ ใครเป็นคนเหนือทุกคนคะใครเป็นคนเหนือพิมพ์พิมพ์ภาษาคาราโอเกะมาภาษาแบบ ให้นางพูดอะอ่ะนางพูดปิดไลฟ์เป็นภาษาเหนือ เอาไว้พูด ปิด สองภาค
อ่ะ
เหนือกับใต้เพราะว่าวันนี้เรามาใต้
เหนือกับใต้ อืม
เอาเหนือก่อน
ขน้อย สองคน
ไม่ใช่
อะไร
อันนั้นมันลาว
อ่า
อันนั้นคนลาว
เอาเหนือยังไง
เหนือก็ที่เธอพูดไง
เนี่ยพวกผมสองคนก็สิแบบว่า ก็สิได้ลาไปก่อนในไร่นี้เพราะว่ามีนน่ะแบตสิเบิดแล้วนะครับก็เลยต้องไปชาร์จแบตก่อนนะครับเนื่องจาก แบตสิเบิด
เนื่องจาก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทีนี้
คนเหนือคนเหนือ อ่า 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 อ้าว
มันยังไงวะทำยังใต้เลย
ไม่รู้
ในใต้ไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาคีย์ก่อน
อ๋อ
ในใต้ไม่ชัดน้องคงต้องหาให้พี่บ้าง โทรศัพท์จะแบตหมด
<laughs>
<laughs> ไม่ได้แล้วเถอะ มัน
วันนี้
อ๋อวันนี้เออ ได้แล้วเนี่ยแค่นี้บอกเราแค่นี้
อ๋อไอ้แค่อ่าวันนี้
วันนี้จะพอแค่นี้ก่อน เพราะว่า แบตโทรศัพท์มินจะหมดแล้วก็เลยต้องเอาไปชาร์จ
เออ เออ
ก็เลยต้องเอาไปชาร์จหาที่ชาร์จกันยากเนี่ย
เหมือนสุรินทร์แล้วนะ
อะ
ใกล้ๆแล้ว
<laughs> สุรินทร์ตรงไหนสุรินทร์แบบหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยสุรินทร์ มีนก็เลยเอาต้องเอาโทรศัพท์ไปชาร์จเพราะว่าเพราะว่ามีนโทรศัพท์อะจะแบตหมดแล้วก็เลยต้องเอาไปชาร์จเดี๋ยวไม่มีโทรศัพท์เล่นในตอนขึ้นเครื่อง
ภาษาใต้ภาษาใต้
ตอน
ภาษาใต้
ขึ้นเครื่อง
เผื่อคนเพิ่งเข้ามา
เออเอา
เขาพูดภาษาใต้อยู่
<laughs> เฮ้ยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จเพราะว่า
เอาโทรศัพท์ไปชาร์จ
เอาโทรศัพท์ไปชาร์จ
เอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไปชาร์จ
ไปชาร์จ
อย่าสอนดิ
อ๋ออ๋อ
เอาโทรศัพท์ไปชาร์จเพราะว่าโทรศัพท์นี่เนี่ยจะหมดแล้วแล้วก็แบบว่าจะได้จบไล่นี้ไปก่อน
อ่า
<laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันแบตจะหมดนะ
อืม
โอเค
อืม
อ่ะ goodbye
เออ
อืมโอ้ย
เฮ้ยภาษาฝรั่งไหม
เอาดิโอ้โหเจอฝรั่งมาพูดได้เลย
เจอฝรั่งมาเนี่ยเรียนมาแล้วเรียนมาบ้างแล้ว
อ่า
today อ่ะไป
Today Sunday กับโบลิเวีย
<laughs> ไม่ใช่ละ
เราเจออ่าเพื่อนสเปนไงเธอ
อ๋อเพื่อนสเปนเขาพูดแบบนี้
เออ อ่าสมัยกันเนี่ยเกิดปริญญา นี่กับเรเซียมาเยอะมาตุบรุกะ นี่ตัวอเมริกาก็ว่าอย่าง อีกันเดอร์ตลอดอ่าที่ก็ปัญชาละติ๊ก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 
อืม อ๋อ <laughs> อะไรนะ
แบตจะหมดเลยอะไรอะไรติ๊กติ๊กติ๊กแบตจะ
ที่ที่คือสัญญาณเตือนของแบต
ตอนนั้นเตือนอันนี้คือเสียงของคนสเปนถ้าบอกว่าแบตจะหมดเขาจะเตือนกันแบบอาซาปริกยายาอาริงกมุจิฮายาอาริอาก็ติ๊กติ๊กอาบัตนี่ปะยะ
อ๋อ อืม
นี่จะกันว่าชิงอะไรอ่ะอ่ากินข้าวอ่ะ เอ้า ไม่ต้องเราสวัสดีภาษา
ว่าไงนะ
อ่า พนมมืออากระเดกะ
ตรงมันนั่งหัวอย่างอยู่สนามบินวะ อะไรนะ อะไรนะ
อากระเตกะ
เยอะกว่าเดิมหลายคำกว่าเดิมนะเมื่อกี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
เอ่อจะไปอ่ะก็ริงเหี้ยไปยาวอ่ะอ่ากระเตอ่ะ
อ่ะ อ่า
อากระเตกะยะไอ้บริยายุฮาอุรี
โอ้
ยีเรเบีย
แปลว่า
ขอบคุณดาว ดาว โอเคครับทุกคนครับบ๊ายบาย แบตสิเบิร์ดละบ๊ายบาย นี่
เหนื่อย